คงจะต้องให้ถอยหลังอีกสัก
โอเค ก็กำลังมานะครับ
ประมาณฝั่งละ 3 ก้าวนะฮะ
องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
นะครับถอยหลังเสร็จปุ๊บค่อยกลับมาเหมือนเดิมก็ได้เพราะว่า
สงสัยต้องถ่ายเป็นช่วงนะครับถ้าถ่าย
ผมพูดหลายรอบแล้ว
30 นาทีกว่าเนี่ย คงไม่ได้
นะฮะ นะครับพอดูแล้วก็ข้างหลังก็ดันข้างหน้ามานะครับบางทีก็มาต่อข้างหน้าไปอีกนะฮะก็เลยทำให้คนที่เขาอยู่เส้นตรงเส้นอยู่แล้วโดนบังไปด้วยนะครับคนมาที่หลังก็บังด้านหน้าคนที่เขาอยู่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคนที่มาทำตามกฎเราควรที่ทำตามกฎนะครับ
นะฮะ อาถ่ายได้แต่ถ่ายได้บางครั้งบางคราว โอเคกำลังขึ้นมานะครับ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม
นะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าผมบอกว่าให้ถอยให้ผมนิดนึง
คนที่รับนะครับเป็นคนเชียงใหม่นะครับมาจาก
ถอยให้ผมนิดนึงต้องบอกว่าน้อง 4-5 คนน่ารักมากเหนียวแน่นมากอยู่ตรงจุดของเขาเลย
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อายุ 19 ปี ห่างกับผมปีเดียวนะฮะปีนี้ผมก็ 18 เขา 19 นะครับ
ไม่ขยับไปไหนเลยน่ารักจริงๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับนะฮะขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณมากฝั่งเนี้ยครับขยับไปได้เลยนะครับขอหลังเส้นนะครับเพราะขบวนเราจะเคลื่อนช้ามากถ้าหากว่าคุณยังหลบเข้ามานะครับเพราะว่าเราตกลงกันตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วผมบอกทุกคนหมดแล้วนะฮะไม่ได้ต้องการที่จะอยากว่าใครนะครับแต่ว่าเราควรที่จะเคารพสิทธิ์ของตัวเองและก็ท่านอื่นที่เขามาก่อนด้วยนะครับนะฮะเราจะได้ชมเหมือนกันนะฮะเพราะทุกคนที่มาที่นี่อยากชมเหมือนกันหมดผมทราบดีนะครับเหมือนข้างบนนะครับปกติจะไม่ให้ใครขึ้นแต่เด็กขึ้นมาผมเอารุ่มอร่วยให้นะครับนะฮะมีเด็กมานั่งโอเคเราไม่ว่ากันนะฮะก็ให้เด็กขึ้นได้แต่ปกติจะไม่ให้ขึ้นเลยนะครับ
คืออย่างนี้คุณกี้ครับพอดีถังของเราไม่แน่นพอสมควรเพราะว่าเขากะไว้จะให้แค่
นะ ครับผม ครับ
MC สองท่านเท่านั้นเองนะคะแต่เราเห็นคุณหนูคุณน้องก็อดไม่ได้นะคะ
ครับผมนะฮะ ครับผม
ก็เลยถามไม่แน่นพอสมควรนะคะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นผมต้องขอความร่วมมือจริงๆเพราะว่านี่ยังไม่ถึงจุดไฮไลท์นะครับถ้ายิ่งคณะสิงโตคณะมังกรเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ซึ่งจะใช้ความรุนแรงนิดนึงดันเลยเขาจะไม่พูดเลยนะครับเขาจะดันท่านออกไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าตอนนี้ขยับได้ขยับให้ผมหน่อยนะครับขยับให้ผมนิดนึงเห็นไหม
กว้างขึ้นนะคะ
โน่นะฮะองค์เจ้าแม่กวนอิม
ค่ะสำหรับรถขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะคะสนับสนุนโดยมรกตนะคะมรกตเป็นประจำ20
ขบวน
กว่าปีมาแล้วนะคะค่ะ นางสาวณัฐธินิชางามอ่อนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่นะครับ
ปีที่ 2อายุ19 ปีนะคะค่ะคณะอุตสาหกรรมเกษตรกรรมค่ะ
นี่นะฮะขบวนศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่กวนอิม
แล้วก็ กิมท้องเด็กผู้ชายนะคะนั่งซ้ายมือเด็กชายอัศวินบุญยงอายุ8 ขวบโรงเรียนเซนโยเซฟนะคะป.2 นะคะเด็กหญิงชนาพรลึกกวงอายุ8 ขวบโรงเรียนโพธิสารศึกษาป.3 เง็กนึ่งยิ้มหน่อยลูกเง็กนึ่งกิมต้องยิ้มแล้วตอนนี้ฟันแท้ขึ้นแล้วเง็กนึ่งยิ้มเง็กนึ่ง
มาจากเชียงใหม่เลยนะครับคนที่เป็นเจ้าแม่กวนอิม
แงะนั่งแงะนั่งยิ้มลูกยิ้มยิ้ม ยิ้ม
ห่างกับผมปีเดียวนะครับ
ยิ้มให้ท่านผู้ชมค่ะแงะนั่งยิ้มให้ท่านผู้ชม นะคะนางสาวธัญญางามอ่อนนะคะน่ารักสวยงามนะคะสวยงามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะนะคะ
มังกรต้องคู่กับเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วนะครับ
อยู่ปี 2 นะคะ
เพราะว่า
อายุ 19 ปีนะคะ 19 ปีค่ะ
เป็นโพธิสัตว์ของเจ้าแม่กวนอิม นะครับ
การขบวนองค์สมมติเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
มังกรถือได้ว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นโพธิสัตว์ของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
สนับสนุนโดยมรกตค่ะมรกตนะคะค่ะเป็นขบวนไฮไลท์เลยนะคะสำหรับขบวนนางฟ้าต่างๆนะคะ
สวยงามเว้ยเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ
เมื่อกี้นี้นะครับเมื่อสักครู่ก็มีรายงานมานะครับในส่วนของขบวนแห่ของกิมมิคเหล่าศิลปินดาราตอนนี้ลงตรงแยกไกรลาศหมดแล้ว
อ๋อ
ใบเฟิร์นมาไม่ถึงจุดนี้นะครับ มิสแกรนด์นะครับแล้วก็ศิลปินดาราลงแยกสีไกรลาศเพื่อไปบูธกิมมิคหมดแล้ว
แล้วก็อ้วนยูเทิร์นนะคะอ้วนรีเทิร์น
อ้วนรีเดินก็ลงพร้อมกันหมดเลย
รถขบวนใหญ่มากนะครับ
ครับลงสี่แยกสีไกรลาศหมดแล้วนะฮะ
โอเคค่ะ เพราะเขาจะต้องไปบูธเขาด้วยนะคะ
ครับผมก็ใครอยากจะเจอศิลปินดารานะครับไม่ว่าจะเป็นใบเฟิร์นฟิล์มรัฐภูมิอ้วนรีเทิร์นนะครับรัศมีแข นะครับก้องปิยะนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะครับหลายๆท่านนะครับตุ้มปริญญานะครับแล้วก็มิสแกรนด์นะครับนครสวรรค์นะครับก็ไปเจอกันได้ที่บูธกิมมิกนะครับนะฮะบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะ
นี่ฮะเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมสวยมากอายุ19นะครับ สวยงามมาก
เว้นห่างมากเลยค่ะ อดใจรอสักครู่นะคะเว้นห่างมากเลยไม่รู้ทราบสาเหตุเพราะอะไร ค่ะแล้วก็เมื่อจบขบวนของ หล่อโก้ของมูลนิธิปากน้ำโพประชานุเคราะห์แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นขบวนไฮไลท์ของพวกเราแล้วนะคะ จะเป็นขบวนฮากาขบวนสิงโตปักกิ่งนะคะแล้วก็มังกรทองขบวนเสือไหหนำขบวนกวักสิวฮกเกี้ยนและ เองโตพระบูนะคะ ค่ะสำหรับขบวนนางฟ้าก็จบด้วย ขบวนองค์หญิงเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะโรงพยาบาลปริ้นปากน้ำโพนะคะค่ะปริ้นปากน้ำโพนะคะท่านใดที่อาการไม่ดีจะเป็นลมหรือว่ายังไงก็บอกได้นะคะโรงพยาบาลปริ้น ปากน้ำโพค่ะ ปรินซิเพิลเฮอร์เคอร์นะคะ